'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่อง GuSu Land อยู่ในตอนนี้ สวัสดีคนน่ารัก สวัสดีคนคิดบวก สวัสดีคนทัศนคติดีทุกคนที่ติดตามรับชมช่องนี้อยู่ ทำไมแอดถึงพูดแบบนี้ เพราะเมื่อวานได้อ่านคอมเมนต์แล้วแบบอื้อหือน้ำตาไหลเลยค่ะ ทุกคนน่ารักมากจริงๆ คุณแม่คุณป้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คุณยายที่ติดตามรับชมช่องนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากจริงๆ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆกำลังใจค่ะ และขอให้ทุกคนมีความสุขและมีแต่คนรักเยอะๆ สุขภาพแข็งแรงกันด้วย วันนี้ ยี่สิบหก สิงหาคมแล้วเรากลับมาเจอกัน ก็มีอัปเดตข่าวที่ทำให้เราสบายใจแล้วก็ยิ้มออกมาได้ถึงแม้ว่าในขณะนี้ค่ะวงการบันเทิงจีนนั้นเป็นอะไรที่วุ่นวายมากๆ แล้วก็ร้อนระอุไปด้วยเรื่องราวของข่าวต่างๆ ที่บางทีมันก็ช็อกเหมือนกันนะคะ เราไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้มีข่าวแบบนี้เกิดกับคนคนนี้มันก็เกิดขึ้นมาได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคทุกส่วนกันด้วยค่ะและก่อนที่เราจะเข้าไปยังข่าวต่างๆของเราในวันนี้ก็ต้องบอกว่าแอบมีเรื่องเสียความรู้สึกมากจริงๆนะสำหรับคนที่ชอบมาดูดคลิปจากช่องเราแล้วไปอัพใน TikTok ในช่องของคุณนะคะ ขอความกรุณาด้วยค่ะกว่าที่จะทำได้แต่ละคลิปนั้น อย่างที่ทราบกันว่าแอดก็อ่านนั้นเสียงแหบเสียงแห้งค่ะทำด้วยระยะเวลาที่มันยาวนานบางคลิปก็ทำทั้งวันแต่ว่าคุณมาดูดในระยะเวลาไม่กี่วินาทีแล้วไปอัพลงในช่องของคุณแล้วก็เอาเสียงของแอดไปปรับ speed ให้มันเร็วขึ้นบ้างอะไรขึ้นบ้าง ก็ขอความกรุณาด้วยนะคะ บอกด้วยนิดนึงค่ะว่าคุณจะเอาไปอัพใน TikTok คุณนะคะ แล้วขอให้เครดิตกับช่องของแอดบ้างค่ะ เห็นเยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อนส่งมาให้คือแอดไม่ได้เล่น TikTok ไทย สมัคร TikTok เอาไว้แต่ว่าไม่ได้เล่น แต่ว่าเพื่อนเนี่ยคือเล่น TikTok อยู่เพื่อนก็ส่งคลิปมาแล้วก็ถามว่านี่ใช่เสียงเธอหรือเปล่า ใช่ช่องเธอหรือเปล่า คือเห็นแล้วแบบตกใจแบบสยองมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอความกรุณาด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณมาดูดคลิปจากช่องนี้ไปเนี่ยบอกแอดด้วยนะคะ ถึงเรื่องราวร้อนๆในวันนี้จากศาลอินเทอร์เน็ตปักกิ่งกันบ้างเรื่องราวของ XiaoZhan เมงของเราที่ได้รับความยุติธรรมกันแล้ว ก็คือ XiaoZhan ค่ะเป็นโจทยื่นฟ้องคุณฉงซือฉีจำเลยในคดีกระทำการละเมิดต่อชื่อเสียงของ XiaoZhan บนแพลตฟอร์มซีน่าอ้วยปอหรือว่าอ้วยปออย่างที่เรารู้กัน Facebook จีน ขอบคุณแปลไทยจาก XiaoZhan เอฟ ซี Thailand ด้วยนะคะแอดข้าวค่ะ ตามข้อความของศาลอินเทอร์เน็ตปักกิ่งนะคะที่มีคำพิพากษาคดีแพ่งกรณีที่เซียวจ้านนั้นเป็นโจทยื่นฟ้องคุณชงซือฉีก็คือเขาเป็นจำเลยค่ะในคดีกระทำละเมิดต่อชื่อเสียงของเซียวจ้านบนแพลตฟอร์มซีน่าเว่ยป๋อตรงนี้ศาลระบุให้คุณชงนั้นได้ทำแบบนี้ค่ะข้อแรกเลยเขาบอกว่าคุณชงต้องหยุดการกระทำละเมิดต่อชื่อเสียงของเซียวจ้านและลบคำพูดที่ละเมิดออกจากเว่ยป๋อข้อต่อมานะคะคุณชงต้องโพสต์ขอโทษต่อเซียวจ้านบนเว่ยป๋อภายในเจ็ดวันและให้คงคำขอโทษเอาไว้เป็นเวลาสามสิบวันก็คือหนึ่งเดือนข้อที่สามค่ะ คุณชงจะต้องจ่ายค่าชดเชยเพื่อเยียวยาจิตใจแก่โจทก์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน หยวนภายในเจ็ดวันก็คือประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทข้อที่สี่คุณชงต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการรักษาสิทธิประโยชน์ของโจทก์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หยวนภายในเจ็ดวันก็คือประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะคำขออื่นของโจทก์นั้นเป็นอันตกไปค่าธรรมเนียมการรับคดีหกร้อยห้าสิบห้าหยวนให้โจทก์ชำระสามร้อยห้าสิบห้าหยวนจำเลยชำระสามร้อยหยวนส่วนค่าธรรมเนียมอื่นๆจำเลยเป็นผู้ชำระมันเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่านี่แหละความยุติธรรมมันมีอยู่จริงๆไม่อยากจะพูดคำว่าสะใจแต่ก็ต้องพูดนะคะว่าสะใจมากจริงๆจ่ายเท่านี้ยังน้อยเกินไปเรามาดูการระบุนะคะในข้อที่สามด้วยข้อที่สามที่ศาลระบุศาลอินเทอร์เน็ตปักกิ่งระบุค่ะก็คือคุณชงต้องจ่ายค่าชดเชยเพื่อเยียวยาจิตใจแก่โจทก์ก็เหมือนที่เซียวจ้านเคยระบายอยู่ครั้งหนึ่งยาวเหยียดในเว่ยป๋อของเซียวจ้านนะคะเวลามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอย่างเช่นช่วงปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบ เซียวจ้านบอกว่าแทบจะเป็นบ้าเลยวันหนึ่งต้องรับโทรศัพท์ไม่รู้กี่สายกี่สายแล้วก็สับสนคิดมากเครียดเหมือนกันค่ะเวลามีข่าวลือเกิดขึ้นเวลามีคนที่สร้างเรื่องราวที่มันไม่ใช่เรื่องจริงและมีการละเมิดชื่อเสียงทำให้รับการเสียหายนั้นคนที่ถูกกล่าวถึงเขารู้สึกแย่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็มีการชดเชยเพื่อเยียวยาจิตใจแก่โจทก์ตรงนี้ค่ะแอดมีความรู้สึกว่าจ่ายมาสักยี่สิบล้านหยวนนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน หยวนมันน้อยเกินไปแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทกับจิตใจที่เซียวจ้านรู้สึกแย่ไปแล้วนอกเหนือจากนั้นก็เป็นเรื่องราวของชื่อเสียงด้วยนะคะต่อไปค่ะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะรอแบบนี้นะคะรอการแถลงการจากศาลอินเทอร์เน็ตต่างๆค่ะเพราะว่าต่อไปนี้อย่างที่เราทราบกันว่าเซียวจ้านจะฟ้องอย่างเดียวแล้วเราขอสนับสนุนเซียวจ้านเรื่องราวแบบนี้เราไม่อยากที่จะให้มันเกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้นค่ะไม่ใช่เฉพาะดารานะคะบุคคลทั่วไปด้วยมันเป็นอะไรที่เสียหายต่อชื่อเสียงและจิตใจของคนที่เป็นข่าวด้วยค่ะ ความรู้สึกของแอนในตอนนี้คงจะเหมือนแฟนคลับของ XiaoZhan ทุกๆคนนะคะ คือว่าตอนนี้ผลงานโฆษณาของ XiaoZhan และแบรนด์สินค้าต่างๆนั้น มีการถ่ายทำโฆษณาถี่มากขึ้น อัปเดตเยอะมากขึ้น และตอนนี้ XiaoZhan ยี่สิบสอง แบรนด์แล้ว วันนี้ XiaoZhan สตูดิโอในโตอินก็มีอัพคลิปนี้ด้วย XiaoZhan ก็หล่อน่ารักมากๆ ก็โปรโมทสวิลลิ่งนั่นเอง แล้วก็มีข้อความบอกว่าค้นพบการเดินทางเข้าสู่สวิลลิ่งเพื่อทำให้ทุกแง่มุมของชีวิตนั้นวิเศษกับ XiaoZhan แบรนด์ทุกแบรนด์ที่ XiaoZhan โฆษณาก็อยากจะใช้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าสินค้าบางรายการก็ราคาสูงมากๆ เราได้แต่มองตาปริบๆ อะไรที่พอจะซื้อได้เราก็ซื้อค่ะหลีหนิงก็อัพถี่มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีอีเวนต์มีกิจกรรมกับ XiaoZhan บ่อยมากขึ้น ขอบคุณคุณหลีหนิงและขอบคุณหลีหนิงด้วยที่เลือก XiaoZhan เป็น spokesperson เท่าที่อาจทราบมาคือผู้ที่ก่อตั้งแบรนด์นี้คุณหลีหนิงนั้นชื่นชมและชื่นชอบ XiaoZhan มากๆ และวันนี้ทางหน้าของหลีหนิงก็มีอัพภาพแฟชั่นเซตนี้ด้วย XiaoZhan ก็หล่อทุกภาพกันเลยทีเดียว เขาก็มีข้อความบอกว่าการผสมผสานความเฉลียวฉลาดในการออกแบบที่หลากหลายทำให้เสื้อผ้ามีความหมายแฝงและความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด เข้าร่วมกับ XiaoZhan ในการสำรวจความเป็นไปได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดด้วยกัน บัตรไวเซอร์วันนี้ก็อัพคลิปนี้ด้วย เป็น XiaoZhan กับบัตรไวเซอร์โฆษณาบัตรไวเซอร์ตามสถานที่ต่างๆ ไปทั่วประเทศจีนกันเลยทีเดียว เข้ามาพร้อมมาข้อความที่บอกว่าจากเซี่ยงไฮ้สู่ทิเบตจากกวางตุ้งสู่เหยหลงเจียง ตามรอย XiaoZhan ข้ามเวลาและระยะทางจุดไฟการต่อสู้ใหม่อย่างต่อเนื่องให้กับบัตรไวเซอร์ X XiaoZhan ไปทั่วเหนือจรดใต้ ขอบคุณการอัปเดตจากบัตรไวเซอร์ด้วย แล้วมาดูความน่ารักของ XiaoZhan อ่านแล้วเนี่ยไม่รักก็ไม่รู้จะว่ายังไง XiaoZhan เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหน เขารู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าแฟนคลับต้องไปกระหน่ำซื้อขนาดแบรนด์ที่แพงๆแบบเซนิตยังโซเอาขายเกลี้ยงหมดสต็อก คือแทบจะทุกแบรนด์ และล่าสุดกับชุดเครื่องนอน high-end แมนเดลทางด้านของฝ่ายบริการลูกค้าค่ะ เขาก็บอกว่าเนื่องจากสินค้าบางรายการนั้นมันมีน้ำหนักคือหนักเกินและบางพื้นที่ก็อยู่ไกล อาจจะไม่มีการจัดส่งฟรี แต่ว่า XiaoZhan นี่ก็ทราบอยู่แล้วล่ะว่าคนที่ซื้อเยอะๆในช่วงนี้ต้องเป็นแฟนคลับของตัวเองแน่ๆ หรือไม่อาจจะเป็นบุคคลทั่วไป XiaoZhan ก็เลยบอกว่าขอได้ไหมครับ ขอให้จัดส่งฟรีได้ไหม ทางด้านของฝ่ายแมนเดลค่ะ ก็ทำตามเลย และก็แจ้งมาด้วยนะคะบอกว่าคนที่ชำระค่าขนส่งแล้วสามารถขอเงินคืนได้ นี่คือความน่ารักของ XiaoZhan ที่มีให้กับแฟนคลับอยู่เสมอเลยค่ะ ไม่รักได้ไงแบบนี้ใจดีที่สุดไปเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่ XiaoZhan ทำแบบนี้หลายครั้งมากๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการให้จัดส่งฟรีบ้าง แล้วก็บริการอื่นๆบ้างสำหรับแฟนคลับ แล้วก็บุคคลทั่วไปค่ะ หวังอี้ป๋อตอนนี้ก็มีทำงานอยู่หลายอย่างมากๆเลยนะคะคนคนนี้มีเวลาทานข้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ส่งความห่วงใยไปถึงหวังอี้ป๋อกันด้วยงานเยอะงานรุมจริงๆทุกวินาทีคือการทำงานค่ะสำหรับหวังอี้ป๋อแล้วก็ในช่วงนี้ก็มีอัดรายการอยู่ด้วยสำหรับรายการพิเศษทางช่อง ซี ซี ที วี แล้วก็มีอีกหลายๆรายการด้วยกันนะคะตามข่าวที่ออกมาก็บอกว่ามีร่วมงานแสดงเชิงศิลปวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์กันด้วยงานเลี้ยงฉลองให้กับนักกีฬาโอลิมปิกงานกาล่าเพื่อการกุศลค่ะแล้วก็ได้เป็นพิธีกรการรำลึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ด้วยหลายงานจริงๆในช่วงนี้เป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อกันด้วยและถ้าหากว่ามีข่าวคราวความคืบหน้ายังไงเพิ่มเติมมีการอัปเดตยังไงแอดก็จะนำมารายงานให้ได้ทราบกันและช่วงนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อกันด้วยนอกเหนือจากทุกวันเสาร์ที่เราจะได้ดูหวังอี้ป๋อจาก Street Dance of China ซีซั่นที่สี่พูดถึงรายการ Street Dance of China ซีซั่นที่สี่นะคะหวังอี้ป๋อค่ะก็มีลูกทีมนะคะมาพูดถึงเขาด้วยรวมถึงลูกทีมของหัวหน้าท่านอื่นแล้วก็มีการพูดถึงอี้ป๋ออย่าง เอ ซี นี่เป็นลูกทีมของอี้ป๋อเองค่ะ เอ ซี ก็มีการมาพูดถึงหวังอี้ป๋อด้วย เอ ซี ค่ะก็บอกว่าตอนเจอกับหวังอี้ป๋อแรกๆสัมผัสได้ถึงความเย็นชาของหวังอี้ป๋อแล้วก็รู้สึกว่ากลัวคนคนนี้แต่พอได้คุยกันจริงๆก็พบว่าโอ้โหอี้ป๋อนั้นสุดที่จะกระตือรือร้น active และเป็นคนที่พูดเก่งมากไม่เหมือนกับหน้ากล้องที่พูดแค่สองสามคำตัวจริงๆของเขาก็เป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็มาถึงอิบุกินี่ก็เป็นนักเต้นที่ได้แชมป์มาหลายๆรายการทั่วโลกกันเลยทีเดียวชาวญี่ปุ่นอิบุกิก็บอกว่าหวังอี้ป๋อนั้นสุดยอดมากๆเท่มากเท่ไปทุกมุมกันเลยทีเดียว สำหรับอิบุกิแล้วก็ เอ ซี ค่ะสองคนนี้อาจชอบทั้งคู่เลยเต้นเก่งมากๆสำหรับอิบุกิแล้วก็ เอ ซี สองคนนี้ก็มีการ battle กันไปแล้วนะคะใน อี พี ที่หนึ่งพูดถึงหัวหน้าทีมของ Street Dance of China ซีซั่นที่สี่นะคะเรื่องราวของการกินค่ะนี่ก็มีตอนปรุงน้ำจิ้มหม้อไฟด้วยกัปตันเฮนรี่ก็เข้าใจรสชาติที่ชอบของกัปตันหวังอี้ป๋ออย่างชัดเจนจึงเป็นฝ่ายที่ให้ผักชีตอนที่หวังอี้ป๋อเห็นคุณเฮนรี่ตักผักชีนะคะหวังอี้ป๋อบอกว่าผมชอบผักชีเหมือนกันคุณเฮนรี่ก็บอกว่าใช่แล้วอย่าแย่งผักชีกันงั้นผักชีฉันให้นายขอบคุณคุณเฮนรี่มากๆเลยคือน่ารักมากค่ะเราเห็นแบบนี้แล้วอยากจะส่งผักชีไปที่รายการ Street Dance of China ซีซั่นที่สี่เลยนะคะให้กับหวังอี้ป๋อและคุณเฮนรี่ค่ะและสำหรับคุณฮันเกิงและหวังอี้ป๋อก็มีการเซลฟี่ด้วยกันด้วยฉลองครบรอบสิบปีอย่างที่เราเห็นในภาพค่ะแล้วก็มีแฟนๆทำคลิปนี้ด้วยตอนที่อี้ป๋อไปออกคอนเสิร์ตคุณฮันเกิงจากคลิปนี้ที่แฟนๆทำขึ้นมาทำให้อาจนั้นรักคุณฮันเกิงไปด้วยเลยค่ะคือสายตาที่มองหวังอี้ป๋อไม่เคยเปลี่ยนไปเลยมันเป็นสายตาของความรักความเอ็นดูความรู้สึกชื่นชมค่ะขอบคุณคุณหานเกิงมากๆเลยที่รักหวังอี้ป๋อเราเห็นสายตาก็รู้แล้วว่าเขารักหวังอี้ป๋ออย่างแน่นอนที่สุดเลยทำให้เรารักผู้ใหญ่ท่านนี้ไปด้วยเลย แล้วก็ศิลปินทั้งสองท่านนั้นนะคะอยู่ต้นสังกัดเดียวกันด้วยและมีความสัมพันธ์ที่น่ารักกันมาโดยตลอดเลยค่ะอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะอย่างหวังอี้ป๋อแข่งรถเนี่ยคุณหันเกิงก็ได้มีโอกาสไปให้กำลังใจแล้วก็ไปดูหวังอี้ป๋อด้วย ในคลิปนี้จาก skill ของการเดาะฟุตบอลการเลี้ยงการหลบต่างๆของหวังอี้ป๋อรู้เลยว่าคนคนนี้เล่นฟุตบอลเก่งมากๆถ้าหากว่าไปเอาดีในเรื่องของฟุตบอลอาจจะติดทีมชาติก็เป็นได้ก็ยอมใจหวังอี้ป๋อนะคะคนคนนี้ทำอะไรเนี่ยทำได้ดีไปหมดจริงๆด้วยความตั้งใจของเขาและในความตั้งใจของหวังอี้ป๋อมันเลยกลายเป็นเสน่ห์ของเขาค่ะในขณะที่เขาตั้งใจทำสิ่งสิ่งนั้นด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าจะเป็นการเล่นสเก็ตบอร์ดการเต้นการขับรถมอเตอร์ไซค์เขาทำแบบนั้นอยู่เราเห็นเขาทำแบบนั้นเรารู้สึกว่ามันเท่มากๆมันมีเสน่ห์มากๆค่ะ แอดเลยมาคิดดูนะคะว่าคนแบบนี้ในรอบร้อยสองร้อยปีนี่น่าจะมีอยู่ไม่กี่คนที่มีความสามารถที่ทำอะไรได้รอบตัวเยอะมากขนาดนี้แล้วก็ทำได้ดีไปซะหมดทุกอย่างจริงๆ ตอนนี้เรามาที่ชาร์ตกันบ้างสำหรับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเริ่มต้นที่ ไอมาน Top แปด Brand Popularity Index ค่ะสัปดาห์ที่ สามสิบสาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ช่วงของวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ในชาร์ตนี้ขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยกับแบรนด์ Betty Bear อยู่ในอันดับที่ สี่ ค่ะและส่วนอันดับที่หนึ่งก็คือ XiaoZhan กับแบรนด์ Mendel ได้รับความนิยมสูงสุดภายใน สอง วันหลังการรับรองด้วยค่ะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ และสำหรับศิลปินที่มีผลงานวาไรตี้สุดฮิตประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยอยู่ในอันดับที่หนึ่งค่ะผลการสำรวจความสามารถในการขายสินค้าของศิลปินดาราค่ะตั้งแต่ช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมในชาร์ตนี้เหมือนเดิมนะคะคงที่ในทุกสัปดาห์มาเป็นระยะเวลา สอง ปีแล้วอันดับที่สองหวังอี้ป๋อและอันดับที่หนึ่ง XiaoZhan อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนั้น ยี่สิบสอง แบรนด์ด้วยกันผลสำรวจดัชนีความนิยม Brand Star Index ประเภทศิลปินชายในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม มาดูสินค้าที่ XiaoZhan และหวังอี้ป๋อเป็นพรีเซนเตอร์กันบ้างเราก็ทราบอยู่แล้วว่าทั้ง XiaoZhan และหวังอี้ป๋อนั้นครองชาร์ตอยู่แล้วค่ะในส่วนของอันดับที่ หนึ่งถึงห้า นั้นไม่มีใครที่เข้ามาแทรกได้เลยเราจะเริ่มต้นที่อันดับที่ หก ค่ะ XiaoZhan กับ ยู เอส Smile อันดับที่ ห้า ค่ะ XiaoZhan Bubbly อันดับที่ สี่ XiaoZhan ลีนิง หวังอี้ป๋อมากับแบรนด์ใหม่ด้วย Betty Bear อยู่ในอันดับที่ สาม และอันดับที่ สอง XiaoZhan สินค้าเปิดตัวใหม่ด้วย เพิ่งจะเป็นแบรนด์ spokesperson สินค้านั้นคือ Mendel ชุดเครื่องนอน high-end อันดับที่ หนึ่ง ก็คือ เจ ดี Electric XiaoZhan นั่นเองที่เป็นพรีเซนเตอร์ สินค้าขายดิบขายดีขายเกลี้ยงสต็อกกันไปแล้วอย่างแน่นอนที่สุด มาที่ ไอมาน Top ยี่สิบ Active Fan List กันบ้างสำหรับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาขอแสดงความดีใจกับทั้ง XiaoZhan และหวังอี้ป๋อ